เราไปติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนน้ำท่วมกันที่จังหวัดนครราชสีมาที่น้ำยังคงเพิ่มระดับขึ้นต่อเนื่องแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆแต่ชาวบ้านในตัวอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาบางส่วนเลยตัดสินใจครับอพยพออกจากพื้นที่ช่วงสายที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรเราติดตามจากคุณธินกรวีรพลสิงห์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ถนนศรีพลรัตน์นอกจากมีร้านรวงต่างๆตั้งอยู่เป็นจำนวนมากแล้วข้างในนี้ยังเป็นที่ตั้งของตลาดเช้าปักธงชัยด้วยครับเมื่อวานนี้ทางพ่อค้าแม่ขายยังสามารถตั้งแผงจำหน่ายสินค้าได้ตามปกติแต่มาวันนี้ระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นเข้าท่วมหมดแล้วครับเห็นได้ว่าตอนนี้ก็น้ำก็ยังคงไหลเชี่ยวมากครับ ถนนศรีพลรัตน์สายนี้เต็มไปด้วยผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆน้ำทยอยเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่องท่วมเกินระดับฟุตบาท กระแสน้ำที่รับมาจากลำซอไหลเชี่ยวทะลักเข้าท่วมพื้นที่และตลาดสดทำให้วันนี้พ่อค้าแม่ขายตลาดปักธงชัยไม่สามารถเข้าไปเปิดร้านขายของได้ บางส่วนเกรงจะขาดรายได้ครับจึงขึ้นมาตั้งแผงขายของเป็นวันแรกบริเวณริมถนนสืบสิริซึ่งเป็นถนนสายหลักผ่าใจกลางตัวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ สถานการณ์โดยภาพรวมตอนนี้น้ำยังคงสูงขึ้นอย่างช้าๆครับ มีสัญญาณบวกบ้างในบางจุดเท่านั้นเช่นฝาฝั่งขาเข้าตัวจังหวัดครับคุณยายเจ้าของร้านข้าวมันไก่คนนี้บอกว่าสังเกตเห็นน้ำลดลงเล็กน้อยหลังจากน้ำเข้าร้านเมื่อคืนลำพังระดับน้ำไม่ได้สร้างความเสียหายให้มากนะครับแต่รถที่สัญจรไปมาใช้ความเร็วทำให้มีแรงน้ำปะทะสิ่งของได้รับความเสียหาย แต่ถนนฝั่งตรงข้ามชาวบ้านบอกว่าน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันเพราะรับน้ำมาจากถนน 304 ปักธงชัยกบินบุรีซึ่งเป็นที่สูงกว่าครับ ขณะที่ถนนด้านข้างที่ว่าการอำเภอปักธงชัยน้ำสูงขึ้นจากช่วงสายเมื่อวานกว่า 40 เซนติเมตรทีเดียวครับส่วนลำตะกุด น้ำได้ล้นตลิ่งไหลบ่าท่วมถนนสืบสิริตั้งแต่คืนที่ผ่านมา ส่งผลให้ชาวบ้านชัยมงคลซึ่งรับน้ำทั้งจากลำซอและลำตะกุดต้องตัดสินใจอพยพออกเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา เดี๋ยวไปฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านกันครับ
ตอนนี้คือปล่อยแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ขนพื้นที่สูงเต็มที่แล้ว เอาออกมาไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
จ้ะก็เอาแต่ของสำคัญเก็บไว้
ครับ
พวกธรรมะไอ้พวกเครื่องมือหากินอะไรเราอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะรอดอยู่ค่ะ
ครับ
พวกนั้นนะคะ
แล้วที่ขนออกมานี่เป็นอะไรครับ
เสื้อผ้า <laughs> จ้าเสื้อผ้า
แล้วขนไปอยู่ที่ไหนครับ
จะไปเช่าตึกเขาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
เขามีตึกให้เช่าอยู่ใกล้ๆนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ยังไม่ได้อพยพออกไปใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ เราก็ดูเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้นะคะ
ครับ
เราก็ได้เก็บบางส่วนแต่ก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันละค่ะ
<laughs> มวลน้ำไหลเชี่ยวยังคงหลากเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเมืองปักอย่างต่อเนื่องครับทำให้การสัญจรไปมาเป็นไปอย่างยากลำบาก บางจุดต้องใช้ เรือนะครับรวมทั้งรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าไปครับ ด้านถนน 304 ขาเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมาน้ำยังท่วมสูงระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรถนนถูกปิดไปโดยปริยายครับเจ้าหน้าที่ต้องเปิดช่องทางพิเศษให้รถวิ่งสวนกันทำให้ปริมาณรถหนาแน่นสภาพการจราจรติดขัดครับ ครับจากทั้งหมด 17 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเมืองปากตอนนี้ถูกน้ำท่วมไปแล้วถึง 16 ชุมชนครับ ขณะที่น้ำจากเขื่อนลำพระเพิงครับก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยชั่วโมงละ 2-3 เซนติเมตรครับตอนนี้ยังเหลือน้ำล้นสปินเวย์อยู่ 80 เซนติเมตรครับคุณวรรณศิริคุณธีรวัฒน์ครับ